นิทานเรื่อง ฉันรักเธอนะกระทงน้อย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กน้อยชวนคุณแม่ไปงานวันลอยกระทง แม่คะ แม่คะ หนูอยากไปเที่ยวงานวันลอยกระทงจังเลยค่ะ ลูกรู้ไหมว่าประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่มาแต่โบราณ ตรงวันขึ้น15ค่ำเดือน12ของทุกปี แม่คะ ประเพณีดีอย่างไรคะแม่ อ๋อ มีความเชื่อกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อแม่พระคงคา ก็คือแม่น้ำนะคะลูก เพราะแหล่งน้ำต่างๆที่เราอาศัยน้ำกิน น้ำใช้ อันเป็นสิ่งจำเป็นของชีวิต ซึ่งสมมุติเป็นแม่พระคงคา หนูอยากลอยกระทงแล้วสิคะแม่ คงจะสวยงามน่าดูเลย ในกระทงมีการจุดเทียนหลายๆเล่มลอยอยู่ในแม่น้ำ ความสว่างของแสงเทียน สว่างไสวทั่วแม่น้ำเลยแน่เลยแม่ หากหนูอยากไปก็ดีนะจ๊ะ เป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทยด้วย แต่หนูต้องทำกระทงก่อนนะคะ กระทงที่หนูทำต้องเป็นกระทงที่ไม่ทำลายแม่น้ำนะจ๊ะ หนูคิดออกแล้วจ้ะแม่ หนูจะเอาขนมปังมาทำเป็นกระทง ปลาจะได้กินได้ด้วยค่ะแม่ เยี่ยมมากลูก งั้นเรามาเริ่มทำกระทงกัน แม่ลูกก็เริ่มทำกระทง ทำมาจากขนมปัง มีการนำขนมปังมาเป็นฐานกระทง และตกแต่งกระทงด้วยกลีบดอกไม้ ปักธูปเทียน เมื่อทำเสร็จ แม่ลูกก็เดินทางไปที่แม่น้ำเพื่อลอยกระทง เด็กน้อย ปลาจ๋าเต่าจ๋าเธออยู่ที่ไหนกัน ฉันกำลังจะลอยกระทงที่ทำจากขนมปัง ให้พวกเธอจะได้กินให้อร่อยเลย และแล้วก็ปลาว่ายน้ำมาพอดี ขอบใจมากนะจ๊ะเด็กน้อย ฉันดีใจจังเลย ที่เธอทำกระทงมาจากขนมปัง ฉันจะได้กินมันได้ และแม่น้ำที่ฉันอาศัยอยู่นะ ก็จะได้สะอาด ฉันก็ปลอดภัยด้วยจ้ะ เด็กน้อยรู้จักการนำกระทงมาทำแบบนี้ดีมากๆเลย ฉันรักกระทงของฉันเหลือเกิน ฉันช่วยพวกเธออิ่ม และไม่ทำลายแหล่งน้ำที่อยู่อาศัยของพวกเธอด้วย หวัดดีจ้าเด็กน้อย ฉันเต่าเอง มาช้าหน่อย แต่ก็อยากกินกระทงของเธอนะ เธออย่าลืมบอกเพื่อนๆของเธอนะ ทำกระทงจากขนมปังมาเยอะๆนะ ฉันจะได้ชวนเพื่อนๆมากินเยอะเลย เด็กน้อยรู้สึกมีความสุขในวันลอยกระทง และเดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุข